โอเค สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ พอดีมีน้องคนหนึ่งนะครับ ถามมาว่า นอกจากน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายแล้วเนี่ยนะครับ อะไรที่เราควรจะเปลี่ยน ซึ่ง ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาในหัวข้อที่ว่าถึงขี่ได้นะครับ ถึงมันยังใช้ได้ยังขี่ได้ ก็ควรจะเปลี่ยนเถอะเมื่อมันครบอายุการใช้งานของมันนะครับ น้ำมันน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับ หลักๆนะครับ แต่บางคนนะครับหัวเทียนอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณ สามสี่ คลิปมั้งเรื่องหัวเทียนนะครับ ผมก็เปลี่ยนมาใช้เป็นหัวเทียนเข็มนะครับ หัวเทียนของ พี ซี เอ็กซ์ เปลี่ยนตรงนี้นะครับแงะตรงนี้ออกมาแล้วก็มีกิฟตรงนี้ตัวหนึ่งดึงออกมา แล้วก็ สามารถถอดปลั๊กหัวเทียนแล้วก็ขันหัวเทียนออกเอาหัวเทียนใหม่ใส่ได้เลย หรือจะไปศูนย์ก็ได้แต่ ไปศูนย์ผมก็ ไม่ค่อยแนะนำว่ะ เพราะว่า เอาตรงๆนะ คุณไปซื้อหัวเทียนศูนย์ซึ่งเป็นหัวเทียนนิกเกิลธรรมดาเนี่ย ราคาถูกสุดที่เคยได้ยินมาคือสามร้อยแปดสิบนะครับ แล้วบางศูนย์สี่ร้อยห้าสิบผมว่าเพิ่มเงินอีกนิดนึงไปเอาหัวเทียนเข็มตัวท็อปเลยดีกว่าอย่างของผมเนี่ย ผมใช้ เอ็น จี เค Laser Iridium นะครับ อายุการใช้งานของหัวเทียนเนี่ยนะครับ มันไม่ตายตัวนะครับ บางคนวิ่งไปเป็นแสนโลก็ยังสตาร์ทติดอยู่ บางคน สี่ห้าหมื่นโลก็สตาร์ทไม่ติดหัวเทียนบอดนะครับ อายุการใช้งานจริงๆแล้วเนี่ย แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ที่เขาเคลมกันมา แต่หลังจากนั้นมันก็ยังสตาร์ทติดนะครับ แต่ว่าการใช้งานมันจะไม่เต็มประสิทธิภาพ บางคนรถไม่แรงเนี่ยนะครับ ก็คือเพราะหัวเทียนนี่แหละ ยังไงก็ชั่งใจเราดูว่าจะไปเอาหัวเทียนร้านหรือหัวเทียนนอกนะครับ ผมแนะนำหัวเทียนนอกดีกว่าในราคาที่เท่ากันนะครับ อันดับต่อไปก็คือผ้าเบรก ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ บางคน ไม่เบรกแล้วไม่เคยดังวิดวิดแต่พักหลังดังวิดวิดเพื่อนๆเห็นจานเบรกผมไหมมีคราบดำๆผ้าเบรกผมด้านเว้ยเพื่อนๆคือมันด้านเพราะว่าใช้งานหน้าฝนบ่อย ใช้งานหน้าฝนบ่อยหมายความว่าไงหมายความว่าเราขี่ไปเนี่ยเวลาเราเบรกเนี่ยจานมันร้อนมันร้อนปุ๊บฝนตกเราลุยน้ำมันโดนน้ำเบรกปุ๊บน้ำกับผ้าเบรก มันซึมหากันมันร้อนมันเดี๋ยวมันเปียกเดี๋ยวมันแห้งเดี๋ยวมันเปียกเดี๋ยวมันแห้งมันทำให้ผ้าเบรกด้านนะครับอย่างของผมเนี่ยยังเหลือเยอะเลยนะ เนื้อหมายถึงหมายถึงเนื้อผ้าเบรกอะแต่ว่า ก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันเบรกด้านแล้วนะครับพอช่วงไปเจอน้ำฝนอะ เหมือนไม่มีเบรกเลยนะเนี่ยอย่างเนี่ยเห็นไหม มันยังเหลือเนื้อผ้าเบรกอีกเพียบเลยนะน่ะเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เนื้อผ้าเบรกยังมีอยู่นะข้างใต้เนี่ยนะครับแต่มันด้านนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ สังเกตได้เวลาเราเบรกแล้วดังวิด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 ตอนมันร้อนๆเนี่ยตอนเราใช้เบรกบ่อยๆแล้วดังเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมเหลือผ้าเบรกเหลือเต็มเลยแต่ผมก็ต้องเปลี่ยนนะเพราะว่ามันด้านนะครับ ผ้าเบรกต่อให้ดียังไงมันก็มีโอกาสด้านได้ถ้าใช้งานตอนหน้าฝนนะครับเพราะมันโดนน้ำเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวแห้งเห็นไหมมันจะมีคราบดำๆนะครับ เนี่ย คือมันเบรกไม่อยู่นะครับ ถ้า ถ้ามันยังมีอยู่เราก้มไปดูแล้วมันยังมีอยู่บางคนแบบไม่อยากเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะครับถ้ามันเบรกไม่อยู่นะครับอันดับต่อไปน้ำมันเบรกนะครับเพื่อนๆดูสีน้ำมันเบรก มันเริ่มไม่ไม่ไม่ใสแล้วเห็นไหม นี่ใช้งานมาสี่จะสี่หมื่นโลเห็นไหม มันเริ่มออก ออกมีค้ำๆเหลืองๆเข้มๆแล้ว ออกรถมาใหม่ๆอ่ะมันจะเหลืองเหลืองอำพัน เหลืองใสๆอ่ะนะครับ ทำไมสีน้ำมันถึงเปลี่ยนบางคนผมเคยเห็นในกระปุกกระปุกน้ำมันปั๊มบนเนี่ยบางคนดำปีเลยนะครับ คือ มันโดนความร้อนมันโดนความร้อนจากอะไรนะครับ อ่าเวลาเราเบรกเนี่ยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูดูจานเบรกก่อนเห็นไหมไม่มีคราบดำแล้วพอผมไปเปลี่ยนมานี่ก็คือผมเปลี่ยนผ้าเบรกมาแล้วนะอย่างที่บอกนะ มันก็เบรกอยู่เลยนะครับเพราะว่ามันไม่ด้านแล้วนะครับ ทีนี้ไอ้ตัวปั๊มเนี่ยนะครับมันจะเป็นลูกสูบนะแล้วก็ใช้น้ำมันอ่ะมาดันใช่ไหมพอน้ำมันมันดันลูกสูบไป ลูกสูบมันก็จะไปดันผ้าเบรกนะครับให้หนีบกับจานดิสนะครับพอหนีบกับจานดิสมันจะเกิดการเสียดสีทำให้ ล้อช้าลงชะลอล้อใช่ไหม มันก็จะเกิดความร้อนความร้อนมันก็จะถ่ายเทมาที่ผ้าเบรกถ่ายเทมาที่ลูกสูบที่ไปดันจนมาถึงซีลนะครับจนมาถึงน้ำมันเบรกพอน้ำมันเบรกโดนความร้อนมันก็ทำให้น้ำมันเบรกเสื่อมได้นะครับ น้ำมันเบรกตามอายุการใช้งานอ่ะผม ผมไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่ประมาณ สองหมื่น หรือเปล่าแต่ เอาง่ายๆถ้ามันเริ่มดำ ให้ถ่ายทั้งระบบทิ้งนะครับ น้ำมันเบรกกระปุกหนึ่งอย่างดีก็ร้อยกว่าบาทนะครับอันดับต่อไปสายพานนะครับสายพานเนี่ยทำไมเขาถึงบอกว่า หมื่นสองพัน ให้ไปเช็คนะครับสี่ สองหมื่นสี่พัน คืออายุสายพานของมันนะครับเพราะบางคนเนี่ยมันบิดไม่เหมือนกันเว้ยการใช้งานมันขี่ไม่เหมือนกันบางคนขี่เรื่อยๆอ่ะ ขี่เป็นแสนโลสายพานยังไม่เคยเปลี่ยนก็มีนะครับแล้วก็ภูมิใจด้วยนะครับภูมิใจว่าเฮ้ยกูขี่เป็นแสนโลสายพานกูยังไม่เคยเปลี่ยนเลยแล้วก็ระวังด้วยนะครับอันตรายนะครับ คือเต็มที่ก็สามหมื่นโลถ้าคุณขี่เบาๆยังไงสามหมื่นโลก็เปลี่ยนเถอะนะครับสายพานมันก็แข็งมันก็ยืดมันก็อะไรหมดแล้วนะครับมันใช้งานไม่เต็มประสิทธิภาพแล้วนะครับเขาถึงแนะนำให้ล้างชุดข้างอย่างน้อยๆหมื่นโลเนี่ยล้างชุดข้างสักหนเพื่ออะไรเพื่อจะได้แกะออกมาดู ความสะอาดรวมถึงดูสภาพสายพานว่ามันแตกลายหรือยังมันอะไรหรือยังนะครับการล้างชุดข้างมันก็เป็นเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งให้ให้เราได้ได้ดูเอาสายพานออกมาเช็คดูสภาพมันนะครับถ้ามันมีร่องร่องที่มันแตกลงไปเยอะแล้วอะแตกเล็กๆไม่เป็นไรนะ แตกเยอะแล้วอะนะครับมันก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ บางคนมันไม่ถึงหมื่นสองมันก็แตกแล้วขาดแล้วและทีนี้บางคนที่ maintenance ชุดข้างเองถอดชุดข้างมาใส่เองเพื่อนๆรู้อยู่แล้วแหละว่าประกอบชามประกอบอะไรไงแต่เพื่อนเคยงงไหมว่าสายพานนะมันใส่ด้านไหนมันใส่ได้สองด้านถูกไหม เออ แต่ผมผมก็ไม่รู้ว่ามันใส่ด้านไหนถูกต้องแต่ถ้าเพื่อนๆไปถอดรถถอดของของรถเดิมๆออกมา ตัวหนังสืออ่ะมันจะหันหาเราก็คือตัวหนังสือมันจะคำว่า Honda นะครับ มันจะหันหาเราให้ให้เอาตัวด้านนั้นอ่ะใส่เข้าไปนะครับ อย่าให้มันกลับหัวตัวเลขอ่ะพูดง่ายๆเราต้องนั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วมองตัวเลขอ่ะหยิบสายพานมาแล้วดูตัวเลขอ่านออก แล้วก็ใส่เข้าไปอย่าให้มันกลับหัวนะครับ อันดับต่อไปนะครับก็จะเป็นกรองอากาศนะครับ ผมเคยพูดและก็ย้ำหลายๆหนว่ากรองอากาศเนี่ย สัก แปดพัน โลก็ควรจะเปลี่ยนเถอะนะครับ อย่างของผมนี่เขาเปลี่ยนมา สามสี่ อันแล้วนะครับ ยิ่งหน้าฝนเนี่ยมันมีน้ำเข้ามีอะไรเข้าขี้ขี้ฝุ่น ขี้โคลนขี้เลนเนี่ยนะครับ ก็ เปลี่ยนมันเถอะนะครับ อันละ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แล้วแต่ศูนย์ซื้อมาเปลี่ยนเองก็ได้สั่ง Lazada มาเปลี่ยนเองก็ได้ไขควงตัวเดียวนะครับ ถอดออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนกรองอากาศคุณทิ้งไว้หลายๆหมื่นโลนะครับ มันจะทำให้เซ็นเซอร์ อากาศของคุณอ่ะมันเพี้ยนนะครับ แล้วรถน่ะมันพอมันเพี้ยนแล้วมันเพี้ยนเลยนะครับ มันจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้แบบว่ากำลังรถตกแล้วก็บิดไม่ขึ้นนะครับ เพราะอากาศมันไม่โฟนะครับ บางคนแบบโอ้แต่งรถแต่งนู้นอย่างดีนะครับกรองอากาศไม่เคยเปลี่ยนนะครับ แล้วก็บอกว่ารถตัวเองอืดลงนะครับ ลองไปเช็คดูนะครับกรองอากาศก็ควรจะเปลี่ยนในทุกๆ หมื่นสอง เต็มที่นะครับ แต่ส่วนตัวของผม แปดพัน ถึงหมื่นโลผมก็ต้องเปลี่ยนละนะครับ อันละร้อยกว่าบาทอะเพื่อนๆมันมันไม่ได้หนักหนาอะไรอะนะครับ ใช้พอเราเปลี่ยนไปมันก็ถนอมรถกรองเลทผมผมไม่ใส่นะ ผมบอกแค่นี้แหละนะครับ อันดับต่อไปก็จะเป็นพวก ชุดข้างนะครับ พวกชาม พวกเม็ด พวกซีลยาง พวก อ่า ชามสไลด์ คือชุดข้างอ่ะทั้งชุดอ่ะนะครับ เราควรจะ maintenance นะครับ อย่างที่บอกหมื่นโลเนี่ยถอดมาล้างถอดมา ดู อ่าสภาพ อาจจะระบงจระบีนะครับ ว่ามัน ซีลยางมันปิ้นไหมจระบี มันมันเยิ้มออกมาหรือยังนะครับจระบีทนความร้อนไหมนะครับ ใช้จระบีอะไรถูกต้องไหมนะครับ ถ้าไม่ใช้ไม่ถูกต้องมันก็ คืออันเนี้ยมันอยู่ที่ร้านด้วยนะครับ ต้องหาร้านถ้าถ้าถ้าไม่ได้ทำเองใช่ไหม ถ้าไปให้ร้านทำเราก็ต้องดูร้านที่แบบโอเคโอเคหน่อยนะครับ ชามนะครับ สายพานเม็ดอะไรพวกเนี้ยมันสึกหรอเหมือนมันเหมือนโซ่สเตอร์อะเอาง่ายๆนะครับ โซ่สเตอร์เพื่อนๆถ้าเป็นรถเกียร์โซ่สเตอร์ยังไงก็ต้องเปลี่ยนถูกไหม เพราะว่ามันใช้แล้วมันสึกหรอสายพานก็ไอชุดข้างก็เช่นกันนะครับ ชามเนี่ยอย่างชามเนี่ย สายพานมันหมุนกับชามเนี่ยวืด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 มันก็จะกินชามไปเรื่อยๆเนื้อชามอ่ะ ถึงมันเป็นเหล็กแต่มันก็สึกนะครับพอมันสึกแล้วมันก็จะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะเป็นร่องนะครับพอมันเป็นร่องแล้วสายพานมันตกร่อง มันก็จะเขาเรียกว่าอะไรบิดไม่ขึ้นนะครับนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ชุดข้างอ่ะมันก็ควรจะเปลี่ยนแต่มันก็หลายตังค์อยู่นะทั้งชุดอะเวลาเพราะส่วนใหญ่เวลาเปลี่ยนมันต้องยกชุดเลยเม็ดชามกิฟล็อกนะครับ อะไรพวกเนี้ยบางทีคลัตช์ด้วยนะครับ กะโหลกกะโหลกนี่จะทนสุดนะครับกะโหลกหลังเนี่ยมันจะทนสุดมันจะหนาสุด คลัตช์เนี่ยอาจจะไปทีหลังนะครับแต่ส่วนใหญ่สายพานกระชามแล้วก็เม็ดเนี่ยจะไปก่อนนะครับ ก็ต้อง maintenance กันด้วยนะครับเปลี่ยนตาม ระยะนี่มันมันแล้วแต่คนอ่ะบางคนขี่เรื่อยๆอ่ะขี่ไปสี่หมื่นห้าหมื่นโลมันก็ไม่สึกไงเพราะเขาขี่เบาๆอ่ะนะครับถ้าขี่แรงๆมันก็ ก็ตามนั้นแหละมันก็ต้องถอดมานะครับดูนะครับอันดับต่อไปก็เป็นน้ำหม้อน้ำนะครับน้ำหม้อน้ำเนี่ย ถึงมันไม่เปลี่ยนนะครับ มันก็ขี่ได้ถูกไหมแต่มันไม่เต็มประสิทธิภาพไงนะครับ ก็บางคนก็เติมเข้าไปอย่างเดียวมันยุบก็เติมยุบก็เติมแต่จริงๆอ่ะอย่างแนะนำนะว่าจริงๆเขาควรมันควรจะเปลี่ยนทุกๆสองปี หรือ สองหมื่น กิโล ตามตาม step ตามทฤษฎีนะครับแต่บางคนขี่ถึง สามหมื่น โลก็ได้ถ้าไม่ค่อยได้ใช้งานทางไกลหรือขี่แบบ ขี่ไปกลับที่ทำงานอะไรแบบเนี้ยเที่ยงออกไปกินข้าวนิดนึงหรือขี่ไปโรงเรียนอะไรเงี้ย เต็มที่เลย สามหมื่น โลเนี่ยสามปีเนี่ยพูดง่ายๆผ่อนรถหมดเนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนทั้งระบบสักหนหนึ่งนะครับน้ำยาหม้อน้ำก็อย่างดีๆเลยก็ขวดหนึ่งก็ ประมาณสามร้อยนะครับ ลิตรหนึ่งก็อยู่แล้วพอแล้วนะครับ หาช่างหาร้านเปลี่ยนนะครับ หรือจะใช้ของศูนย์ก็ได้นะครับมันก็ใช้ได้แหละนะครับแค่อย่าเอาน้ำเปล่าไปเติมอย่าเอาน้ำกินไปเติมแค่นั้นเองนะครับอันดับต่อไปก็แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยนะครับ บางคัน ใช้ไม่ถึงสามเดือนแบตก็แดงใช้ไม่ได้ก็มีอย่างของผมอันนี้อันนี้แบตศูนย์นะอันนี้แบตศูนย์แบตศูนย์เนี่ยมันจะอยู่ที่ ห้าจุดสาม แอมป์นะครับเก้าสิบ ซี ซี เอ นะครับ อันนี้แบตศูนย์นะครับ นี่ ผมก็เปลี่ยนมาตอนประมาณ หมื่นกว่ามั้งเกือบเกือบสองหมื่นอ่ะผมเปลี่ยนนะครับเพราะว่า มันมันแดงมันขึ้นแดงนะครับมันขึ้นแดงที่หน้าจอแล้วก็วัดค่าแบตแล้วมันก็ไม่โอเคนะครับวัดค่า ซี ซี เอ แล้วก็ไม่โอเคนะครับแบตเตอรี่นะครับมีผลกับมัดไฟนะครับมัดไฟที่ปั่นไฟอ่ะด้านหลังหม้อน้ำเนี่ยจะมีมัดไฟนะครับ ถ้าแบตเตอรี่เราค่อนข้างอ่อนหรือไฟไม่ถึงกำลังไฟไม่ถึงอ่ะมีผลทำให้มัดไฟเสียได้นะครับแล้วมัดไฟเสียก็ พันกลางๆเลยนะ สี่พัน สี่พัน สามพัน สี่พัน เลยนะ นะครับเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่เนี่ยแนะนำว่าถึงมันยังใช้ได้อยู่อ่ะสองปีก็ควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะครับซึ่งจริงๆอ่ะแบตเตอรี่เขารับประกันแค่หกเดือนแค่นั้นแหละนะครับอายุการใช้งานของมันก็ปีเดียวนะครับ แต่บางคนใช้ถึงสองปีสามปีก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่แนะนำว่าสองปีก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ ก็ แบตศูนย์เนี่ยเอาตรงๆ แบตศูนย์ที่ให้มาเนี่ยบางคนสงสัยว่า ทำไมแบตศูนย์ถึงถึงถึงไม่ทนนะครับต้องบอกว่ามันไม่ใช่แบตศูนย์เว้ยมันเป็นแบตล้านรถที่เขามาไม่มีแบตมานะเพื่อนๆรถมาจากโรงงาน Honda ไม่มีแบต เรามาจะมาได้แบตที่ร้านที่เราไปซื้อรถนะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาเก็บแบตไว้นานขนาดไหนเขาเก็บในอุณหภูมิที่ถูกต้องไหมแบตเตอรี่เขาคุณภาพไหมหรือเขาเก็บมากี่ปีแล้วหรือเขาเก็บมากี่เดือนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เสี่ยงดวงนะครับแล้วแต่ดวงว่าท่านจะได้ลูกที่มันดีหรือไม่ดีได้ลูกดีก็ทนไปใช้งานทนไปได้ลูกไม่ดีก็สามเดือนแบตไปแบตเสียแบตเสื่อมสตาร์ทไม่ติดนะครับแล้วแบตเตอรี่ที่แนะนำของ PCX ควรจะเป็นเจ็ดแอมป์นะครับ ห้าแอมป์หกแอมป์ผมว่าไม่ work นะครับถ้าท่านจะเปลี่ยนแนะนำว่าเจ็ดแอมป์นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ อ่าหัวข้อวันนี้ก็คือถึงมันยังขี่ได้ถึงมันยังใช้ได้ก็ควรจะเปลี่ยนเถอะก็มีอยู่เนี่ย เจ็ดแปดอย่างนี่แหละนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ส่วนใครที่ อ่ายังไม่เคยติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ยังไงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ